สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ Zenoner Game Caster นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Zenonia S พอ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ก็จะมาเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไง เกมนี้ที่เอามาเล่นก็ไม่ได้แล้วฮะ ชื่อมันคล้ายๆกับ Channel ฮะ Channel ก็ Zenoner ฮะ ชื่อเกมว่า Zenonia ครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้นี่เล่นครั้งแรกนะ ยังไม่รู้เลยว่า มันเป็นอะไรยังไง ก็นะ ใส่ชื่อเล่นเหรอ ชื่อเล่นก็แน่นอนครับ เซนอนเนอร์เลยฮะ โอเค โอ้ มีนักดาบ นักแม่นปืน นักสู้ นักเวท แล้วก็นักฆ่าครับ เล่นอะไรดี เลือกไม่ถูกเลย ผมสน นักสู้กับนักดาบครับ อันไหนดี เอา นักดาบแล้วกัน เอ๊ะ นักสู้ดิ โจมตีด้วยระยะประชิด จากหมัดมีอัตราอยู่รอดสูงเพราะมี HP สูง เหมาะสำหรับผู้เล่นระดับกลาง อันนี้ก็อ๋อมีค่า Defense และความเร็วสูงฮะ อ๋อพุ่งเข้าโจมตีด้วยดาบ อ๋อสำหรับผู้เล่นมือใหม่งั้นผมไม่เคยเล่นผมเล่นสายดาบแล้วกันฮะ โอเค ยืนยัน ผมว่าเกมนี้ ภาพในเกมเนี่ยมัน น่ารักดีนะ อ๋อ ก็เป็นเนื้อเรื่องฮะ โอเค เขาก็จะสอนเราเล่นแล้วฮะ อ๋อแถบข้างบนก็คือดูเลเวล HP แล้วก็ MP นะ ก็ปกติฮะ ปุ่มอันนี้ก็เลื่อน ขยับตัวละคร ปุ่ม อ๋อ ปุ่มอันข้างบนนั้นเป็นปุ่มข้อมูลตัวที่เราโจมตี อ๋อมีแผนที่ย่อยอยู่ข้างๆ แล้วก็ มีที่โจมตีอยู่ ฝั่ง ขวาล่าง โอเคก็ มันเหมือนกับเกมทั่วไปนะ แล้วก็ โอ้โห สู้กับราชินีน้ำแข็งนะ ไม่เหมือนเมดูซ่าน้ำแข็งไม่รู้ สกิลนี่อลังการใช้ได้นะ ก็นะ ตีไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย ติดพิษเหรอ โอ้มีติดพิษ อีกนิดเดียวฮะ จะตายแล้วครับ ราชินีน้ำแข็งน่าจะตาย ไม่รู้สึกเหมือนตีมัน ไม่ค่อยจะเข้า โหมีในเรื่องฮะ เมื่อกี้ก็เป็นเนื้อเรื่องอะผมก็เงียบไว้ก่อนแล้วกัน ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเงียบหรือว่าจะอ่านเนื้อเรื่องดีอะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันก็เลยเงียบไว้ก่อนแล้วกัน มาฝึกเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า แตะปุ่ม quest เพื่อเปิดหน้าต่าง โอเคฮะ ผมยอมรับเพื่อดูรายละเอียด quest และเริ่มทำ quest อ๋อ เขากดยอมรับ เพลง มีเสียงกรี๊ดด้วยฮะ ผมขำตัวละครตัวเองอะ ตอนแรกมามีเสียงกรี๊ดบอกไม่เห็นต้องสนใจอะไรเลย พอบอกเธอมาจากประตูมิติซะที่ไหน โอ้โหจริงดิมันต้องรีบช่วยไม่ กดแตะปุ่มยืนยันไปฮะ เพื่อไปยัง stage สำหรับ quest นั้น อ๋อ เมื่อพร้อมแล้วแตะที่ปุ่มลุยเข้าสู้ โอเค กราฟิกเกมนี้น่ารักมากอะ มันดูเด็กน้อยมากเลยอะ ก็นั่นแหละฮะ ตาม step ฮะ ตีไปเรื่อยๆเลยครับ โอเค หมดแล้ว เข้า warp เลย อ๋อตอนนี้เรายัง ไม่มี skill อะไรให้ใช้เลยครับ ก็ตีธรรมดาไปก่อนนั่น ตีไป แล้วไอตัวสีส้มๆนี่อะไรเนี่ย ตัว ที่คล้ายๆผีเสื้อสีส้มๆเนี่ย เหมือนมันจะเดินตามเรานะ เป็นแบบเป็นคู่หูหรือเปล่า เข้าวาร์ปไปเลยฮะ บอสเหรอ น่าจะเป็นบอสฮะ หัวหน้าลำ เดี๋ยว ทำไมมันบล็อกได้บ่อยจัง เรียบร้อยฮะ ได้ระดับ Double S กันเลยทีเดียวเชียว level up ด้วย โอ้มีรางวัลจากเลเวลด้วย แล้วก็ status เพิ่ม มีแต้มค่าสถานะ แต้ม skill อะไรด้วย ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพิ่งเคยมาเล่นนะ ทำอะไรไม่เป็นเลยฮะ เดี๋ยวเกมก็คงจะสอนเองอะ แต่ที่ปุ่ม quest โอเค quest เสร็จสิ้นแล้วครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ โอเค ส่ง quest แล้วฮะ อ๋อ เมื่อกี้ที่เราทำ quest ไป รู้สึกเหมือนจะได้หมวกมาใช่ไหม อ๋อ ใส่หมวก โอเค อ๋อ โอเค แล้วก็มันจะให้เรามาทำ quest ต่อใช่ไหม โอเค อ๋อ มีต้องพิสูจน์ด้วย โอเคฮะ ก็ทำตามที่เกมเขาให้ทำไปเลยครับ โอเค คิดถึงฉันไหมด้วยนะ มีหมวกใส่แล้ว ผมว่ามันดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ โอเคเข้าวาร์ปมา เกมนี้ก็ ผมไปโหลดมาจากPlay Store ฮะก็ ชื่อเกม Zenonia S นะ ก็ไปหาโหลดเล่นกันได้ฮะใน Play Store ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าใน App Store จะมีหรือเปล่า แต่ผมว่า มันก็น่าจะมีนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้ก็ตี เอ้ยมีเฮ้ยเมื่อกี้มันจะได้หมวกอันใหม่มา ใช่หรือเปล่า เห็นมันเป็นกล่องแล้วมันจะเปิดมาแล้วเจอหมวก ตีเรื่อยๆฮะ บอสนี่อึดเนาะ หรือว่าเรายัง อ่อนอยู่ก็ไม่รู้ เรียบร้อยฮะ ระดับ Double S อีกแล้วฮะ โอ้มีการ์ดให้เลือก เอา อันนี้แล้วกัน ได้ถุงมืออันใหม่ โอเค level up อีกครับผม ก็เลเวล3แล้ว โอเค แต่ที่ปุ่ม quest โอเค เสร็จสิ้นแล้ว โอเค quest เสร็จแล้วฮะ อ๋อ นี่ฮะ เขาก็บอกเราแล้วว่า level up แล้วจะได้แต้มสถานะ แล้วก็แต้ม skill ฮะ โอเค อ๋อ เดี๋ยวเขาจะสอนเราใช้แต้มฮะ เดี๋ยวมาดูกัน แตะปุ่มตรงนี้ อ๋อ เป็น status พื้นฐานนะ ดาบจะต้องใช้พลังนะฮะ โอเค สมองคิดเลย พลังนี่น่าจะเป็น strength นะฮะ STR นะฮะ เดี๋ยว ไม่มี AG ว่ะ โอเค แต่ผมกลับนะฮะ เดี๋ยวเพิ่งเอาไปได้แต้มเดียวเองเหรอ ทำไม มันให้เราไปฆ่าลามเยอะจังเลย ผมเห็นหลายเกมมากเลยนะที่มันเป็นอย่างเงี้ยฮะ คือตอนแรกอะ คนเขาจะไม่เชื่อใจเราอะ เสร็จแล้วต้องทำไงเว้ย ต้องไปฆ่ามอน คนถึงจะเชื่อ เป็นอย่างนี้หลายเกมมากนะ เกมที่ผมเล่นมาเนี่ย ตีไปเรื่อยๆฮะ มันก็ไม่มีอะไรละ ก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ นะ เข้าวาร์ปเลยฮะ รู้สึกจะเป็นบอสฮะ ตัว เหมือนเป็ดดำ เป็ด จุ่มโคลน กลิ้งโคลน อยู่ไหนเนี่ย โหตัวอย่างใหญ่ ลามป่าเถื่อน นี่ไป กลิ้งชุบโคลนมาเปล่าเนี่ย ไม่ ตัวมันดำ ตาแดงด้วยเนี่ย อ้าว ฟันผิดทาง อ้าว มันเป็นเงี้ย เอ๊ะ เมื่อกี้มันเป็นอะไร เป็น skill บอสหรือเปล่า อ่ะ เรียบร้อยฮะ ได้ระดับ S มาครับ ก็นะ ให้เลือกการ์ด เอา ขวาร้ายซ้ายดีฮะ เอาขวาเลยฮะ รองเท้าหนามฮะ level up อีกเวลหนึ่งแล้วฮะ โอเค ยืนยัน quest เสร็จไปแล้วฮะ น่าจะ ได้ skill มาใช้แล้วฮะ โอเค ไปเรียน skill กัน โอ้โห skill เยอะอยู่นะเนี่ย พอเลเวลสูงขึ้นก็จะมี skill ให้ใช้เยอะขึ้นนั่นเองฮะ อ๋อ เรียกใช้กับ ก็ปกติแหละฮะ ก็ ทั่วๆไป skill ติดตัวกับ skill เรียกใช้ฮะ ก็เป็นเหมือน skill active skill passive นั่นแหละฮะ โอเค ตอนนี้เราเรียนได้แค่ skill อันเดียวฮะ ก็กดเรียนไปครับ แล้วก็เลือก โอเค เป็น VIP level 1อ๋อ โอเคฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็เกมนี้นะ หาโหลดได้ใน Play Store App Store ก็น่าจะมีนะ ก็มีในAndroid แล้วก็น่าจะมีทั้งใน iOS ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับคุณครู